พามาดูที่นะครับนี่ครับถนนที่เข้ามาครับ ก็อุดมไปด้วย ไม้ไผ่ต้นใหญ่ มานี่ครับมานี่มานี่ปั๊บนี่นะครับ ส่วนพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่มุมนี้นะครับ จนถึงรั้วตรงนู้นนะครับถ้าหน้ากว้างที่ผมเห็นถ้าตีเป็นเมตร ก็น่าจะประมาณ20เมตรนะครับ20เมตรนะครับ ถ้ามองลงไปนะครับตรงนี้ผมให้ดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับในความยาวของที่นะครับ ไม่สามารถซูมได้ทำไมซูมไม่ได้โถเอ้ย มองตรงไปนะครับช่องนี้ นี่ครับช่องนี้ ช่องนี้ครับนี่ครับนู่นครับยาวไปถึงนู่นแหละครับ ถ้าระยะที่สายตาที่มองถ้าเป็นระยะทางก็น่าจะประมาณ200เมตรนะครับ จากตรงนี้นะครับจากถนน นี้ครับยาวไปนู่นนะครับจนถึงบ้านที่เราเห็นนะครับ ก็คือเป็นที่5ไร่นะครับก็คือเป็นทรงยาวนะครับ พื้นที่หน้ากว้างที่ผมเนี่ยประมาณ 20-25 ยาวถึงนู่น อันนี้ก็คือเป็นส่วนของต้นไม้ที่บังด้านหน้านะครับ พื้นที่ประมาณนี้ครับด้านกว้างก็คือนี่ตั้งแต่นี้โซนนี้ โซนนี้นะครับ เดี๋ยวพาเดินลงไปดูใหม่นะครับ
เออ ไปแล้วเดี๋ยวมาใหม่
นี่ก็คือเป็นต้นไม้ที่ขึ้นนะครับเป็นที่รกร้าง ข้างล่างก็คือก็ใช้ทำนานะครับ บริเวณด้านบนนี้ก็คือประมาณงานกว่าๆนะครับ เกือบ2งานที่เป็นต้นไม้นะครับ นี่คือทางเที่ยวนะครับทางเที่ยว ทางเที่ยวทางเที่ยวเราขี่รถมาจอดตรงนี้เลยนะจ๊ะ ต้นไม้เยอะเลยจ้ะ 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 หนาหนาแข็งแรงทั้งนั้นเลย แทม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  แทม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  แล้วก็ออกมาทะลุนี่นี่จ้ะ พื้นที่ตรงนี้คือคันนานะครับ ตรงนี้ครับนี่ตรงนี้เห็นไหมครับคันแทนา ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับเห็นไหมครับนี่ตรงนี้เลยครับนี่ถึงตรงนี้ นี่นะครับตรงนี้จนถึงตรงนี้นะครับนี่ครับตรงนี้ตรงนี้ แล้วที่นี้ก็คือยาวนะครับ ยาวมาตามแนวนี้ครับนี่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 ครับ มันซูมไม่ได้นะครับกล้องผมซูมไม่ได้ ก็ในพื้นที่5ไร่1งานกว่านะครับ เป็นทรงยาวครับใช้คำว่ายาว ฝั่งนี้ก็เป็นที่ติดกันนะครับเป็นที่ ติดกันแต่ตรงนี้จะต่ำนะครับ ตรงนี้ระยะห่างจากคันแทนาตรงนี้คือ2เมตรเลยครับที่ผมยืนเนี่ย2เมตรอัพแน่นอนนะครับแล้วค่อยๆต่ำดิ่งระดับต่ำไปนุ่มเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ของพี่สาวยายน้อยนะครับซึ่งแบ่งกันของยายน้อยคือตรงนี้นะครับ นี่ครับฝั่งนี้ อันนี้จากน้ำมันที่เดินมานะครับอันนี้ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ปั๊บ นี่ครับยาวไปนู่นนะครับ ก็คือหน้ากว้างที่ผมบอกนะครับจากหลักตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ครับปั๊บมาถึงตรงนี้ ถ้าด้วยสายตาก็คือ20เมตรน่าจะ20เมตรนะดูความกว้างไม่ได้ใช้บนระบบวัด20เมตรแล้วก็ยาวลงไปจากตรงนี้ก็คือผมเดินลงมาตรงนี้ก็ได้เหลือประมาณ150เมตรแล้วนะครับจากเมื่อกี้ที่เดินมา50เมตรจุดตรงนี้คือจุดเหลือ150เมตรที่ยาวไปนะครับไปตรงนู้น ก็ทำนาครับให้ชาวบ้านให้พี่สาวทำนานะครับ เป็นที่ยาว
ไหนผีเสื้อ
มาแล้ว
ผีเสื้อ
เจ้าของที่ ตอนนี้นะครับ ในบัตรเป็นของคนนี้นะครับ
ตอนนี้
ต่อไปก็จะเป็นของตัวนี้นะครับ
ของคนนี้
ก็น่าจะมาสร้างเฮียนน้อยอยู่นี่ เดี๋ยวจะทำอะไรต่อไปก็เป็นเรื่องของอนาคตนะจ๊ะตอนนี้ก็คือมาดูไว้ก่อน
บ๊ายบาย
ที่ของ คุณยายน้อยนะจ๊ะ
ที่ของยายน้อยก็มาเป็นของคนนี้
เป็นกายของอีแคะนะจ๊ะ
ของคนแค่ก่อนแล้วก็อีเตี้ย
แล้วต่อไปก็เป็นของอีเตี้ยจ้ะ ยายน้อยยายแคะยายเตี้ยจ้ะพาคุณเตี้ยมาดู ก็ มีตังค์เมื่อไหร่ก็คงมาปรับปรุงนะจ๊ะให้ดูดีขึ้นจ้ะอนาคตจะทำอะไรต่อไปก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะจ๊ะ
จ้ะ บ๊ายบายปูนปูนอลิสาบ๊ายบายก่อนลูก
โอเคนะจ๊ะมาริสาบ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว
ไหนบ๊ายบายไปเดี๋ยวไปจับผีเสื้อยิ้มหวานก่อนเดี๋ยวพาไปจับผีเสื้อเร็ว
ไม่มีอารมณ์เลยจ้ะแปลกที่แปลกทางวันนี้ไม่เล่นกล้องเลยจ้ะโอเคบุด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 
ไม่มีอารมณ์ เป็นไร
โอเคจ้ะ